อาเซียนซูฮก ทีมชาติไทยโคตรแกร่งตะบันซัดซีเรียทดเจ็บ คว้าแชมป์คิงส์คัพสมัยที่ 16 มาครองได้สำเร็จ ในขณะที่แฟนบอลเพื่อนบ้านต่างออกมาแสดงความคิดเห็น ในด้านการชื่นชมและยอมรับทีมชาติไทยไม่น้อย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ FM Sport จะขอพาเพื่อนๆมาส่องดูความคิดเห็นของแฟนบอลชาวซีเรีย และแฟนบอลชาวอาเซียนกันสักหน่อยครับ หลังจากที่ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยคิงส์คัพครั้งที่ 50 นัดชิงชนะเลิศ ที่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยของเราพบกับทีมชาติซีเรียครับ ซึ่งผลการแข่งขันในเกมนัดนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะทีมชาติซีเรีย ไปได้ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 แบบสุดมัน โดยที่บรรยากาศแฟนบอลในสนามติณสูลานนท์ที่เข้ามาเต็มความจุของสนาม ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างคึกคัก และเป็นกำลังใจชั้นดีสำหรับทัพช้างศึกของเราในเกมนัดนี้เลยครับ ซึ่งรูปเกมโดยรวมของเกมแมตช์นี้นะครับ 2 ประตูที่ทีมชาติไทยยิงได้ก็มาจากเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ที่ยิงได้ในนาทีที่ 44 ก่อนที่ประตูที่ 2 ทีมชาติไทยจะมาได้ในช่วงทดเจ็บของครึ่งเวลาหลัง จากชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ยิงลูกไฟเข้าไปในนาทีที่ 90 บวก 1 ครับ ซึ่งภาพรวมของเกมนัดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านโค้ชอิชิอิก็ได้มีการวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-1-3 โดยเน้นให้ผู้เล่นเพรสแดนบนและเล่นบอลบิวอัพเป็นหลักครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้หลายๆคน ก็ดูเล่นร่วมกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะประตูที่ 2 ที่ยิงได้จากชนาธิปช่วงท้ายเกมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่กดดันสุดๆครับ เพราะทางด้านทีมชาติซีเรียเองก็ค่อนข้างที่จะดึงเกมช้า เพื่อหวังผลเสมอในการไปดวลจุดโทษกับทีมชาติไทยของเราครับ แต่สุดท้ายแล้วด้วยใจสู้ของผู้เล่นเจนใหม่หลายๆคน บวกกับตัวเก๋าอย่างชนาธิปก็ค่อนข้างมีความมุ่งมั่น ที่จะทำประตูและพยายามปิดเกมภายใน 90 นาทีให้ได้ครับ จนสุดท้ายทีมชาติไทยก็มาได้ประตูชัยจากการยิงลูกไฟด้วยเท้าซ้ายของชนาธิปที่ยิงได้ในนาทีที่ 90 บวก 1 ส่งผลให้ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทางด้านทีมชาติซีเรียไปได้ ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 พร้อมกับคว้าแชมป์คิงส์คัพสมัยที่ 16 มาครองได้สำเร็จในรอบ 7 ปีครับ และอีกทั้งทีมชาติไทยยังมีโอกาสที่แรงกิ้งจะขยับไปอยู่ที่อันดับ 96 ของโลก อย่างไม่เป็นทางการนะครับ และก็สามารถพูดได้เลยว่าด้วยอันดับโลกณตอนนี้ แฟนบอลชาวอาเซียนต่างก็ออกมาชื่นชม และยกให้ทีมชาติไทยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้พวกเขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทีมชาติไทยเอาไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปฟังดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขา ดูกันเลยดีกว่าครับ โดยในช่วงแรกนั้นผมจะขอเริ่มที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาติคู่แข่งอย่างชาวซีเรียกันก่อนนะครับ ซึ่งแฟนบอลชาวซีเรียคนแรกนั้นเจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวว่า มันเป็นเกมที่ทีมชาติซีเรียของเราเล่นได้น่าเบื่อมาก ผู้เล่นของเราไม่สามารถครองบอลและต่อกรกับทีมชาติไทยได้ ซึ่งประตูที่เรายิงได้มันก็มาจากความผิดพลาดของผู้เล่นแนวรับไทย ในขณะที่แฟนบอลชาวซีเรียคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวเสริมต่อไปว่า ทีมชาติไทยพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆ สไตล์การเล่นของไทยกล้าเล่นบอลบิวอัพและมีสปีดในการเคลื่อนที่ลูกบอลได้ดีกว่าเรา ในขณะที่ผู้เล่นของทีมชาติซีเรียหลายๆ คนในเกมวันนี้ ฉันมองว่าพวกเขาไม่มีความกระหายเอาซะเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆ ต่อไปว่า เป็นเกมที่ดูน่าเบื่อมาก ผู้เล่นทีมชาติซีเรียของเราไม่สามารถทำอะไรไทยได้เลย นอกจากเคาะบอลจากแดนหลังไปมา เช่นเดียวกับประตูที่เราเสีย มันก็มาจากความเชื่องช้าของผู้เล่นแนวรับ ในขณะที่แฟนบอลชาวซีเรียคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า ทีมชาติไทยในปัจจุบันดูเหมือนพวกเขาจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าในเกมวันนี้เราแพ้พวกเขาทุกด้าน ในขณะที่คนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวเสริมต่อไปอีกว่า เกมที่งี่เง่า ความกระหายในการอยากที่จะชนะของพวกคุณอยู่ตรงไหน พวกคุณปล่อยให้ผู้เล่นไทยเคาะบอลกันง่ายๆ จนนำไปสู่การเสียประตู ช่างน่าอับอายจริงๆ เช่นเดียวกับแฟนบอลชาวซีเรียคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวไปอีกว่า ฉันเข้าใจนะว่าเป็นแค่ทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องนอกประเทศ แต่คุณก็อย่าลืมว่าในเกมแมตช์นี้มันมีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งด้วย ดังนั้นฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของทางด้านแฟนบอลชาวซีเรียแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฟุตบอลของทีมชาติไทยคือฟุตบอลสมัยใหม่ ส่วนฟุตบอลของทีมชาติซีเรียยังคงย่ำอยู่กับที่ และไม่มีการพัฒนาใด ๆ เลย ฉันมองว่าสมควรแล้วที่เราแพ้ไทยในเกมนี้ นักเตะที่ไร้ความกระหายและไร้แท็กติก ครับ และในส่วนต่อมาเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอาเซียนกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งแฟนบอลคนแรกนั้นเป็นชาวเวียดนามที่ได้เข้ามากล่าวถึงทีมชาติไทยของเราว่า ทีมชาติไทยสำหรับฉันยังคงยกให้เป็นที่หนึ่งของอาเซียน แม้ว่าในปีนี้พวกเขาจะไม่ได้ไปไกลในการคัดฟุตบอลโลกเหมือนกับทีมชาติอินโดนีเซียก็ตาม ในขณะที่คนต่อมายังคงเป็นชาวเวียดนามที่ได้เข้ามากล่าวว่า เห็นได้ชัดว่าพัฒนาการของทีมชาติไทยยังคงดีกว่าเวียดนาม ผู้เล่นชุดนี้ของไทยหลายๆ คนเป็นผู้เล่นยุคใหม่ แต่ระบบวิธีการเล่นของพวกเขายังคงดีอยู่เสมอ และในส่วนของความคิดเห็นของคนต่อมาเป็นแฟนบอลชาวอินโดนีเซียที่ได้เข้ามากล่าวว่า ทีมชาติไทยยังคงดีที่สุดในอาเซียน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเหมือนกับอินโดนีเซีย แต่สำหรับฉันยังคงมองว่าทีมชาติไทยดีที่สุด ในขณะที่ความคิดเห็นของคนต่อมาเป็นชาวมาเลเซียก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า ทีมชาติไทยพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆ ผู้เล่นของไทยชุดนี้หลายๆ คนเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ผสมกับตัวเก๋าอย่างชนาธิป แต่เห็นได้ชัดว่าในเกมวันนี้พวกเขายังคงแข็งแกร่ง และสามารถล้มซีเรียที่อันดับโลกดีกว่าพวกเขาได้ และเช่นเดียวกับแฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า ลูกยิงของชนาธิปมันช่างน่ามหัศจรรย์ ชนาธิปยังคงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ต่างกับกวงไฮที่ในเวลานี้ ฟอร์มการเล่นเริ่ม drop ลงไปกว่าเมื่อก่อนมาก ในขณะที่คนต่อมายังคงเป็นชาวเวียดนามที่ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า ระบบฟุตบอลการเล่นของไทยมันดูสนุกและไม่น่าเบื่อเหมือนฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม ฉันละคิดถึงทีมชาติเวียดนามยุคโค้ชปาร์คจริงๆ ในขณะที่คนต่อมาเป็นแฟนบอลชาวอินโดนีเซียที่ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันชอบวิธีการเล่นของทีมชาติไทยนะ พวกเขา press แดนบนและต่อบอลกันได้สนุกมาก แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถเข้ามาได้ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ฉันหวังว่าครั้งหน้าทีมจากอาเซียนจะมีมากขึ้นในการเข้ารอบสุดท้ายในการคัดเลือกฟุตบอลโลก และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนคนสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียที่ได้เข้ามากล่าวว่า ทีมชาติไทยขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนในเกมนี้ แต่รูปแบบวิธีการเล่นของพวกเขายังคงดูมีระดับและแข็งแกร่งมาก ฉันมองว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากระบบวิธีการเล่นของพวกเขายังคงใช้โค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้ ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนบอลชาวซีเรีย และแฟนบอลชาวอาเซียนที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากท่านผู้ชมกัน หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานั้น โชว์ฟอร์มดุสามารถเอาชนะทีมชาติซีเรียไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และคว้าแชมป์คิงส์คัพสมัยที่ 16 มาครองได้สำเร็จในรอบ 7 ปีครับ และสิ่งที่น่าสนใจในเกมแมตช์นี้ของทีมชาติไทยของเรา นั่นก็คือผู้เล่นหน้าใหม่หลายๆ คนที่จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยในอนาคต ก็ดูเหมือนว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ ภายใต้การคุมทัพของทางด้านโค้ชอิชิอิครับ ซึ่งจากตรงนี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าในทัวร์นาเมนต์ต่อไปอย่างชิงแชมป์อาเซียน โค้ชอิชิอิจะยังคงใช้ผู้เล่นชุดนี้อยู่หรือไม่ หรือจะมีการผสมกับผู้เล่นตัวเก่ามากน้อยเพียงใด เอาเป็นว่ารอติดตามกันได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ FM Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวและกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ